สวัสดีครับ มาร์ดี๊นะ
สวัสดีครับ
มาร์ดี๊ ตอนนี้เรา how many fight Thai boxing?
20 22
20 กว่าครั้งนะ Last fight not win นะ
Not win.
กับโมฮอคนี่นะ Last fight ร้อยเท่าไหร่
37
วันนี้ก็ 137 นะ วันนี้ชกกลางวันนะ
ครับ
เคยชกกลางวันไหม ไม่เคยนะ อ้าว เราเป็นไง เข่าหรือว่าฝีมือ มวยอะไร มวย
เข่า
เดิน
เดินนะ มวยเดินคือเปิดเกม อาวุธหลักอะไร ศอกหรือว่าเข่า
ศอก
ศอกนะ สูงเท่าไหร่ สูง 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 น้ำหนักเขาปล่อยๆ เท่าไหร่
180
ปีนี้เขาอายุเท่าไหร่เนี่ย 26 เอา มาจากประเทศ
ครับ
อิหร่าน
อิหร่าน
เอา Say hello Thai people, say hello everyone อ่ะ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ วันนี้สู้เต็มที่แน่
เออ มาร์ดี๊นะ วันนี้ไม่เสมอนะ ต้องชนะอย่างเดียว โอเค ขอให้โชคดีครับผม <laughs> โมฮ๊อกครับ วันนี้เจอกับมาร์ดี๊อีกครั้งนะ วันนั้นมันยังไง วันนั้นมันไป
เราไปรับเยอะ
อ๋อ ไปรับเยอะ วันนั้นตอนเย็นนะ วันนั้น 137 ไหม วันนี้ก็ 137 นะ เป็นไงเมื่อเช้ามา
เช้ามาเกินจุด 6 ครับ
เรียบร้อย ซ้อมอยู่ที่
ก็เป็นใหม่
เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราชกมวยสักร้อยเท่าไหร่ได้
ก็ประมาณ 100 กว่า
100 กว่านะ สามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ชนะไฟต์เดียว
ชนะไฟต์เดียวนะ น้ำหนักเราปล่อยๆ
66 67
ปีนี้อายุ สไตล์ไงครับเรา
ก็ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะ ล่าสุดเสมอเข้ามานะ วันนี้เอาใหม่ที่อ้อมน้อย คุมกี่โลรอบนี้
4-5 โล
คนจากจังหวัด
สุราษฎร์
อ่ะ ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย เด็กสุราษฎร์ เอ้า
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ ชาวใต้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุด
โอเค ขอโชคดีว่า ไป